กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน วันนี้ก็เป็นศึกของทางฟุตบอลยูโรรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอีก สอง คู่นะครับผมคู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นอังกฤษเจอกับทางสโลวาเกียนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูล Head to Head ที่เจอกันมานะครับข้อมูลที่เจอกันมานี้มีทั้งหมดอยู่ หก นัด นัดล่าสุดที่เจอกันก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม แต่ว่า หก นัดที่ผ่านมานี่ผลงานค่อนข้างที่จะออกไปทีมอย่างอังกฤษมากกว่านะครับผม หก นัดนี้ทางสโลวาเกียยังไม่สามารถเอาชนะทางอังกฤษได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับที่ทางสโลวาเกียทำได้ดีที่สุดก็คือมีเสมอกับทางอังกฤษไปแค่ ศูนย์ต่อศูนย์ ประตูเท่านั้นนะครับผมหลังจากนั้นนอกจากนั้นก็เป็นการแพ้ไปถึง ห้า นัด นัดล่าสุดที่เจอกันปี สองพันสิบเจ็ด ก็อังกฤษ สามารถชนะทางสโลวาเกียไปที่ สองต่อหนึ่ง ประตูนะครับผมส่วนทางด้านการทำยอดนี้ สี่ นัดนะครับทางอังกฤษสามารถทำยอดไปได้ที่ สอง นัดและสโลวาเกียทำยอดไปได้ที่ สอง นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอังกฤษตอนนี้กันบ้างนะครับผม ผลงานตอนนี้ของอังกฤษบอกตามตรงว่าผลงานค่อนข้างย่ำแย่นะครับ เล่นในศึกยูโรไปแล้ว สาม นัดในรอบเก็บคะแนนนี้ผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่อนข้างออกไปที่เสมอซะส่วนใหญ่นะผมอังกฤษสามารถเอาชนะได้แค่ทีมเดียวเท่านั้นก็คือสามารถเอาชนะทางเซอร์เบียได้แค่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ประตูเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีเสมอกับทางเดนมาร์กเสมอกับทางสโลวีเนียนะผมผลงานก็ อังกฤษค่อนข้างที่จะเป็นทีมต่อนะครับแต่ก็ทำผลงานออกมาได้ไม่สวย ได้แค่เสมอไปเท่านั้นเองนะครับผมทั้งๆที่ฟอร์มที่ผ่านมา หลายปีก่อนหน้านั้นค่อนข้างดีนะผมปีนี้รู้สึกว่าฟอร์มของอังกฤษค่อนข้างที่จะตกลงเยอะ ด้านการทำยอดของทางอังกฤษก็ค่อนข้างย่ำแย่เหมือนกันนะครับผมดูกันภายในปีนี้มีทั้งหมด เจ็ด นัดเนี่ยสามารถทำยอดออกมาได้แค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางสโลวาเกียกันบ้างนะครับผมเราดูกันที่ผลงาน ภายในยูโรนี้เท่านั้นนะครับฟุตบอลอุ่นเครื่องนี้เราปล่อยผ่านไปก่อนนะผมเราวิเคราะห์กันที่ สามนัดในรอบเก็บคะแนนของทางสโลวาเกียทำผลงานได้ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับผม เก็บคะแนนนี้นัดแรกเจอกับทางเบลเยียมนี้ทางสโลวาเกียทำได้เกินคาดนะครับสามารถเอาชนะทางเบลเยียมไปที่ศูนย์ต่อหนึ่งประตูนะครับผมแต่ก็มีมาแพ้ให้กับทางยูเครนเหมือนกัน แพ้กับทางยูเครนไปที่หนึ่งต่อสองประตูและนัดล่าสุดนี้ทางสโลวาเกียก็เสมอกับทางโรมาเนียนะครับไปที่หนึ่งต่อหนึ่งประตู ก็ทำให้ทางสโลวาเกียเข้ารอบมาในที่สองของกลุ่มนะครับ ส่วนทางด้านการทำยอดของทางสโลวาเกียก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะผมเราดูผลงานภายในปีนี้ หรือว่าดูกันที่สิบนัดหลังสุดตอนนี้นี่มีเสียยอดไปแค่สองนัดเท่านั้นนะครับผมนอกจากนั้นก็สามารถทำยอดออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนทางผลงาน Over Under ภายในปีนี้เจ็ดนัดก็ มี Over อยู่ที่สามนัดและ Under อยู่ที่สี่นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะผมเรทราคาโตก็ให้ไปที่ทางอังกฤษต่อให้ทางสโลวาเกียอยู่ที่หนึ่งลูกควบ over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกควบนะครับผม สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วผลงานที่ผ่านมาอังกฤษ ก็ยังดูดีกว่าทางสโลวาเกียนะผมและยังมีผู้เล่นหลายๆคนที่ พร้อมที่จะผลิตผลงานให้ทางอังกฤษได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไมนูบ้างหรือว่า หลายๆคนนะผมที่ ยังพอที่จะมีความสามารถเหนือทางสโลวาเกียอยู่ค่อนข้างเยอะนะผมแต่ถ้ามาดูกันฟอร์มโดยรวมแล้วก็ค่อนข้างมองไปว่าทางสโลวาเกียมีโอกาสที่จะเขี่ยทางอังกฤษตกรอบอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับนัดนี้ ก็อังกฤษต่อให้ถึงหนึ่งลูกควบนี้ทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างที่จะ มองไปที่ทางสโลวาเกียมากกว่านะผมอังกฤษต่อให้ค่อนข้างเยอะไปนะครับถ้าต่อให้ประมาณ ครึ่งควบลูกแบบนี้ก็น่าเล่นทางอังกฤษอยู่เหมือนกันนะครับผม สำหรับนัดนี้ที่โต๊ะให้ทางอังกฤษต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกควบทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางสโลวาเกียนะครับในเรทราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกควบนะครับสำหรับคู่ที่สองของวันนี้ในศึกฟุตบอลยูโรก็จะเป็นการเจอกันของทางสเปนเจอกับทางจอร์เจียนะครับ ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมามีเจอกันทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดนัดนะครับผมก็จะเป็นทางด้านผลงานของทางสเปนสามารถเอาชนะไปแล้วถึงหกนัดนะผมจอร์เจียสามารถชนะทางสเปนไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เจอกันล่าสุดก็ปี สองพันสิบสาม ในศึกยูโรเหมือนกันนะผมผลงานก็เจอกันมาก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนัดล่าสุดที่จางที่ทางจอร์เจียสามารถชนะทางสเปนได้นี้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลยนะผมจอร์เจียหลังจากนั้นก็ทำผลงานออกมาเหนือสเปนแทบจะไม่ได้อีกเลย ส่วนทางด้านการทำยอดนี้จะออกไปที่ทางจอร์เจียซะมากกว่านะครับผมด้านการทำยอด หก เจ็ด นัดนี้ทางสเปนสามารถทำยอดออกมาได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางสเปนกันบ้างนะครับ ดูกันที่ศึกยูโรในปีนี้นะครับผมทางสเปนทำผลงานได้ค่อนข้างสวยเลยลงเล่นไปสามนัดนี้เก็บชนะมาได้ทั้งสามนัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถล่มทางโครเอเชียไปที่สามต่อศูนย์ประตู เอาชนะทางอิตาลีไปที่หนึ่งต่อศูนย์ประตูและนัดล่าสุดนี้เอาชนะทางแอลเบเนียไปได้ที่ศูนย์ต่อหนึ่งประตูนะผมสามนัดในรอบเก็บคะแนนของทางสเปนทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ และสิบนัดหลังสุดของทางสเปนนี่มีแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านการทำยอดนี้ผลงาน ช่วงหลังๆนี้ห้านัดหลังสุดของทางสเปนถือว่าทำได้ค่อนข้างสวยนะผมมีนัดอุ่นเครื่องที่สามารถทำยอดได้อยู่สองนัดและศึกฟุตบอลยูโรรอบเก็บคะแนนก็สามารถทำยอดได้สองนัดนะครับมีนัดล่าสุดที่ทางสเปนเจอกับทางแอลเบเนียนี้มีที่เสียยอดไปนะครับเพราะว่าสเปนต่อให้ถึงหนึ่งลูกครึ่งแต่ว่าสามารถเอาชนะทางแอลเบเนียไปได้แค่ หนึ่งต่อศูนย์ประตูเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางจอร์เจียนะครับผมผลงานค่อนข้างที่จะม้ามืดตอนนี้นะครับเพราะว่านัดล่าสุดนี้ทางจอร์เจียสามารถเอาชนะทางโปรตุเกสไปได้ถึงสองต่อศูนย์ประตูนะครับทั้งๆที่โปรตุเกสเป็นทีมต่อให้ทางจอร์เจียถึงหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมต่อให้โปรตุเกสต่อค่อนข้างเยอะแล้วก็ผลสกอร์ออกมาค่อนข้างพลิกนะครับเพราะว่าจอร์เจียถล่มทางโปรตุเกสไปเกือบทั้งเกมเลย ส่วนสามนัดรอบเก็บคะแนนของทางจอร์เจียก็ถือว่าทำผลงานออกไปได้ที่ ไม่ค่อยย่ำแย่เท่าไหร่นะผมถือว่าได้เหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันถึงนัดแรกจอร์เจียเปิดมาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าแพ้กับทางตุรกีไปที่สามต่อหนึ่งประตูแต่ว่าหลังจากนั้นก็สามารถเสมอกับทางสาธารณรัฐเช็กไปได้ที่หนึ่งต่อหนึ่งประตูและนัดล่าสุดเนี่ยชนะทางโปรตุเกสไปได้ที่สองต่อศูนย์ประตูนะครับ ด้านการทำยอดนี้ถ้าเปิด ตอนนั้นทางจอร์เจียไม่แพ้กับทางตุรกีนี่ทำยอดออกมาได้ เกือบที่จะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเพราะว่าสิบนัดนี้มีเสียยอดไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับสามารถทำยอดออกมาแล้วถึงเก้านัด ส่วนทางด้านผลงาน Over Under เอาแค่หลังๆนี้เท่านั้นนะครับผมก็จะออกไปที่ Under ส่วนใหญ่ เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับผมเลทราคาตอนนี้ก็ โตให้ไปที่ทางสเปนต่อให้ทางจอร์เจียอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสอง over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ มองไปที่ทางสเปนเกือบที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมถ้าไม่มีนัดล่าสุดของทางจอร์เจียเจอกับโปรตุเกสมาตั้งหิตตั้งหิตใจอยู่เหมือนกันนะครับว่า อาจจะเป็นความผิดพลาดของทางโปรตุเกสเองหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นความ ที่ทางจอร์เจียเล่นได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวซัลโวที่มาดีที่สุดก็จะเป็นทีมจากจอร์เจียเหมือนกันนะผม ก็ค่อนข้างที่จะมองว่าจอร์เจียอาจจะเป็นม้ามืดอยู่เหมือนกันภายในปีนี้นะก็เลยไม่ให้คู่นี้เป็น วี ไอ พี ของทางบอลยืนหนึ่งนะผมก็เลยเอามาไว้คู่ที่สองสำหรับนัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางสเปนมากกว่าจอร์เจียแต่ก็มีโอกาสที่จอร์เจียจะเป็นม้ามืดอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับนัดนี้ก็ ให้ไปที่ทางสเปนนะครับผมในเรทราคาที่สเปนต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองสำหรับคู่ที่สามของวันนี้นี่จะเป็นศึกของทางโคปาอเมริกานะครับผมจะเป็นการเจอกันของจาเมกาเจอกับทางเวเนซุเอลานะผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันจันทร์นะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในกลุ่มกันนะครับตอนนี้ทางเวเนซุเอลาลงเล่นไปแล้วสองนัดมีชนะทั้งสองนัดเลยพลีสกอร์ไปได้ที่สามประตูและเสียไปที่หนึ่งประตูตอนนี้มีทั้งหมดหกแต้ม ส่วนทางด้านจาเมกาตอนนี้อยู่ที่สี่ของกลุ่มลงเล่นไปแล้วสองนัดแพ้ไปทั้งสองนัดเลยพลีสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูและเสียไปที่สี่ประตูตอนนี้จาเมกามีทั้งหมดศูนย์แต้ม ส่วนทางด้านผลงานในเวทที่เจอกันมามีเจอกันทั้งหมดอยู่ที่สี่นัดนะครับผมก็จะเป็นการสลับกันแพ้ชนะนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นการเจอกันตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นู้นเลยนะผมเจอกันค่อนข้างไกล เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางจาเมกากันบ้างผลงานตอนนี้ถือว่า ค่อนข้างย่ำแย่นะครับทางจาเมกานี้สองนัดหลังสุดที่ลงเล่นภายในลีกของทางโคปาอเมริกาตอนนี้นี่แพ้ไปทั้งสองนัดเลย ไม่ว่าจะทางจาเมกาจะแพ้ให้กับทางเม็กซิโกไปที่หนึ่งต่อศูนย์ประตูแพ้กับทางเอกวาดอร์ไปที่สามต่อหนึ่งประตูนะผมสองนัดนี้ทางจาเมกาแพ้ค่อนข้างยับนะครับและ ด้านการทำยอดของทางจาเมกาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตอนนี้เสียยอดไปถึงสี่นัดติดแล้วด้วย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทาง เวเนซุเอลากันต่อนะครับผมสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีชนะที่สี่นัดเสมอสี่และแพ้ไปที่สองนัดเท่านั้นเองนะครับผม ตั้งแต่ผลงานภายในปีนี้อุ่นเครื่องสองนัดก็ ยังเก็บชนะไม่ได้ตอนอุ่นเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางอิตาลีนี่แพ้กับทางอิตาลีไปที่หนึ่งต่อสองประตูเท่านั้นนะครับไม่ได้แพ้กับทางอิตาลีเยอะด้วย ส่วนสองนัดหลังสุดที่ทางเวเนซุเอลาลงเล่นตอนรอบเก็บคะแนนภายในศึกตอนนี้ก็เก็บชนะมาได้ทั้งสองนัดเลยไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางเอกวาดอร์ทางเวเนซุเอลาสามารถชนะทางเอกวาดอร์ไปได้ที่สองต่อหนึ่งประตูและเวเนซุเอลาก็สามารถชนะทางเม็กซิโกไปได้ที่หนึ่งต่อศูนย์ประตูด้วยนะผมสองนัดหลังสุดนี้ ก็เลยทางเวเนซุเอลาทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างสวย ส่วนทางด้านการทำยอดของทางเวเนซุเอลาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะผมสิบนัดหลังสุดตอนนี้ มีเสียยอดไปแค่สองนัดเท่านั้นนะครับ ส่วนทางผลงาน Over Under นี้จะออกไปที่ Under ซะส่วนใหญ่นะผมสิบนัดมี Over อยู่แค่สามนัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเด่นราคานะผมโต๊ะให้ไปที่ทาง เวเนซุเอลาต่อให้จาเมกาอยู่ที่ครึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกควบ สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ มองไปที่ทางทีมต่ออย่างเวเนซุเอลามากกว่านะครับผมสองนัดที่ผ่านมาในทางเวเนซุเอลาก็สามารถชนะได้ทั้งสองทีมเลยส่วนทางจาเมกานี่ก็แพ้ทั้งสองทีมนะผมผลงานค่อนข้างที่จะต่างกันนะกับผลงานในรอบเก็บคะแนนที่ผ่านมาตอนนี้ ทางบอลยืนหนึ่งก็เลยมองว่าทางเวเนซุเอลาเล่นและปิดสกอร์ได้สวยกว่านะครับผม สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางทีมต่ออย่างเวเนซุเอลาในเรทราคาที่เวเนซุเอลาต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ